สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bell ค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ โดยวันนี้ Teacher Bell จะพาเด็กๆ มารู้จักตัวเลขไทยกันค่ะ ตัวเลขไทยตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆ คะ เด็กๆ อยากรู้หรือยังเอ่ยว่าหน้าตาของเลขไทยเป็นอย่างไรนะ ก่อนอื่นเด็กๆ ไปฝึกพูด conversation กันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Week thirteen and fourteen.
Sorry.
ขอโทษครับ
That's okay.
ไม่เป็นไรค่ะ
Sorry.
ขอโทษครับ
That's okay.
ไม่เป็นไรค่ะ
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. One, one little duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But none of the five little ducks came back. Sad mother duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back.
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back.
ช่วงลับสมอง เลขใดต่างจากพวก เลขแรก เลขถัดมา หรือว่าเลขสุดท้ายคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เลขที่อยู่ตรงกลาง เลขห้า number five เลขห้า ท้องป่อง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เลขใดต่างจากพวก เลขแรก เลขถัดมา หรือว่าเลขสุดท้ายคะ ใช่แล้วค่ะ เลขสุดท้ายนั่นเองคือเลขหนึ่ง number one เลขหนึ่ง เสาธง เด็กๆ clap your hand ให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้จักตัวเลขไทยกันค่ะเด็กๆ ตัวเลขไทย หนึ่งถึงห้า กันนะคะ Number one เลขหนึ่งเสาธง และเลขหนึ่งไทย เด็กๆเห็นไหมคะ เลขหนึ่งไทยมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นวงกลมเหมือนก้นหอยนั่นเอง เลขหนึ่งไทย Number two เลขสองหัวเป็ด และเลขสองไทย เด็กๆลองพูดตาม Teacher Bell สิคะ เลขสองไทย Number three เลขสามปีกนก เลขสามไทย เลขสามไทย Number four เลขสี่เรือใบ เลขสี่ไทย เลขสี่ไทย Number five เลขห้าท้องป่อง เลขห้าไทย เลขห้าไทย ต่อไป Teacher Bell จะอธิบายแบบฝึกหัด Live Worksheet ให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เมื่อเด็กๆได้ทราบแล้วเด็กๆก็ไปกดทำหลังจากที่คลิปนี้จบนะคะเด็กๆ โดยใน Live Worksheet นะคะ จะให้หนูหนูคนเก่งจับคู่ตัวเลขอาราบิกให้ตรงกับตัวเลขไทยค่ะ ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เด็กๆกด finish แล้วพิมพ์ชื่อนามสกุลของเด็กๆ ส่งเข้าอีเมล Teacher ครูประจำชั้นของเด็กๆเลยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้มาเรียนรู้ตัวเลขไทยกันใช่ไหมคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขห้าว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร ต่อไปเดี๋ยวให้เด็กๆ ไปฝึกทำแบบฝึกหัด Live Worksheet ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ